สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินส้มเช้งนะคะ เอ้า กินส้มเช้งก็ต้องให้หมู่เบิ่งนำติ <laughs> เบิ่งให้แน่ มันก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เราเคยกินมาตั้งแต่ตอน น่าจะอยู่ตอนประถมนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้กินมานานแล้วนี่แหละ ก็เลยไปเจออีกครั้งหนึ่งที่ตลาด ก็เลยลองซื้อมานะจ๊ะ เดี๋ยวจะชิมดูว่ามันจะอร่อยเหมือนตอนที่เรากินครั้งแรกหรือเปล่า มา หั่นกันเลย เอาลูกไหนดี อันนี้หรืออันนี้ อ่ะ เอาอันมันเหลืองๆ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยกินเราว่ารสชาติมันจะเหมือนกับเจเล่ไลท์ อ้าย เปลือกบางค่ะ ฉันสอยเนื้อมันไปตั้งเยอะ ปาดได้เนื้อแล้วมันเนี่ย อ่ะ เดาเอาว่าปาดหัวปาดหางแล้วกัน หั่นหัวหั่นหางสนอก ปาดหัวปาดหางเธอก็อันนั้นเนาะ หญิงเนาะ <laughs> บ้านนอก บ้านนอก ซุมเดอะแมนคันทรี <laughs> ฉันนี่ล่ะ ปาดอะไรก็ได้ อย่าปาดมือตัวเองก็พอ ปึ๊บปึ๊บ สกิลการใช้มีดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> เอาว่าไม่ให้หั่นมือตัวเองก็พอละ ทักทายยามบ่ายจ้าเพื่อนๆ โดนปะนี่ จักนาทีละ ฮอด 3 นาทีไหม มาจ้า มาจ้า อ่ะ น่าจะประมาณนี้แหละตัวเธอ หั่นยังไงดีอะ ผ่าครึ่งไหม ผ่าครึ่งก็ได้อะ มืออะ ฉันก็ล้างละเด้อ <laughs> บ่ล้างก็บ่เป็นหยังดอก มือเจ้าของ เนี่ย อ่ะ ใส่จานจ้ะ หั่นสามนะคะ ไม่รู้ว่าพวกเธอมองเห็นไหม เอามีดเข้ามาในคลิป จะไม่โดนอะไรใช่ไหม ฉันยังหยอดการเข้าถึงหน่อยอยู่ โอเคจ้ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่จ้า เสร็จแล้วหน้าตา พอได้ไหม <laughs> ได้ไม่ได้ก็ช่าง อ่ะ งั้นเรามากินกันเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ หน้าตา พอได้ไหม ก็ตำเองเลยนะ ป่ะ งั้นเราไปกินกันเลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย